คนติดคุกเนี่ยนะครับช่วง ท้ายๆเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม ต่างเนี่ยนะครับก็วิ่ง อยาก จะไปทำงานข้างนอก งานข้างนอกที่ดีที่สุดคือการลอกท่อครับ ทำวันหนึ่ง ก็ลดโทษไปวันหนึ่ง ถ้าเดือนหนึ่งได้ทำงาน15วัน ก็เท่ากับ15วัน โทษก็ลดกันไป นี่คือนักโทษ บรรดาขุนศึกทหาร ไปรบกลับมา รายได้ไม่พอพระองค์การผ่านศึกเอาเงินไม่พอเลี้ยง ต้องไปขุดคลอง พี่น้องลองทบทวนนะครับ และผมเองอยากจะบอกกับรัฐเนี่ยนะครับจะอย่างไรก็ตาม เขาขาดเท่าไหร่ให้เขาไป แต่อย่าใช้ชื่อเขามาทำเรื่องแบบนี้เลยครับ คือฟังแล้วมันเจ็บปวด และความจริงนะครับทำมาหากินชัดเจน ถ้าเห็นการสัมภาษณ์ผู้ว่าสตง.สำนักข่าวอิสรา แม้กระทั่งเรื่องราวที่เครือข่ายธรรมาภิบาลและส่วนต่างๆที่เห็นข้อมูลกันแล้วนั้นเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าราชภัฏชิดซ้ายไปนั้นถูกต้อง เพราะที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนั้น เลวร้ายมากกว่ามาก ประเด็นต่อมาครับ เรื่องรัฐธรรมนูญ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ผมเองก็คงจะได้พูดเรื่องยาวๆกัน เพราะกกต.เนี่ยนะครับ กำลังที่จะ ร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการทำประชามติ ซึ่งเนี่ยนะครับจะปรับเป็นพระราชกำหนด ตามที่รองนายกวิษณุ กล่าวไว้หรือไม่นะครับซึ่งผมเชื่อว่าสุดท้ายก็เป็นพระราชกำหนดนะครับเพราะว่าเร็วดี หลายข้อครับแต่ว่าเอาข้อนี้ก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มาว่ากันต่อ แต่ส่วนที่มีการกำหนดเพิ่มชัดเจนกว่าร่างกฎหมายปี 50 คือกำหนดให้ผู้ใดเผยแพร่ภาพ ข้อความเสียงในสื่อหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์สื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือในช่องทางอื่นใด ที่ผิดไปจากข้อเท็จจริงมีลักษณะรุนแรงก้าวร้าวหยาบคายปลุกระดมข่มขู่ หรือลักษณะอื่นใดเพื่อมุ่งหวัง ให้ผู้มีสิทธิ์ไปออกเสียง หรือออกเสียงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ออกเสียง ให้ถือว่าผู้นั้นกระทำการก่อความวุ่นวายเพื่อให้การออกเสียงไม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยผู้ที่กระทำความผิดทั้งก่อความวุ่นวายให้สัญญาว่า จะให้หลอกลวงบังคับขู่เข็น จนทำให้ต้องมีการออกเสียงประชามติใหม่ ผู้นั้นต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการออกเสียง ประชามติใหม่ด้วย แล้วก็ว่าเรื่องอื่น แต่หัวข้อเนี่ยนะครับ ว่าผู้ใดเผยแพร่ภาพข้อความภาพเสียงในสื่อหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์อิเล็กทรอนิกส์หรือในช่องทางอื่นใดเนี่ยนะครับที่ผิดไปจากข้อเท็จจริงมีลักษณะรุนแรงก้าวร้าวหยาบคายปลุกระดมข่มขู่ หรือลักษณะอื่นใดมุ่งหวังให้ผู้มีสิทธิ์ไปออกเสียง หรือออกอย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่ออกเสียงเนี่ย ไอ้เนี่ยครับจะเป็นปัญหา ลักษณะรุนแรงก้าวร้าวหยาบคายปลุกระดมข่มขู่หรือลักษณะอื่นใดเนี่ย การตีความเนี่ยนะครับ ว่าน้ำเสียงเนี่ยนะครับน้ำเสียงแบบนายจตุพรพรหมพันธุ์ หรือน้ำเสียงเนิบเนิบแบบนายอภิสิทธิ์พูดเรื่องเดียวกันเนี่ย หรือลีลาแบบพลเอกประยุทธ์ พูดเรื่องเดียวกัน ใช้คำอย่างเดียวกันก็ได้ แต่หลักใหญ่ที่สำคัญก็คือว่า มันบิดเบือนหรือเป็นความจริง เพราะว่าเนี่ยนะครับการนำเสนอของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยนะครับให้ผมไปพูดเนิบเนิบจีบปากจีบคอเนี่ยนะครับ ก็จะมีคนสงสัยว่าไปกินอะไรผิดมา ให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พูดดังๆแบบผมเนี่ย ก็ไม่ใช่บุคลิกของเขา ให้นายสุเทพเทือกสุวรรณพูดแล้วไม่ต้องแลบลิ้นเลยเนี่ย โอ้นี่ห้ามยาก ยิ่งกว่าห้ามฝนตก แม้กระทั่งลีลาแบบพลเอกประยุทธ์นะครับจับไมค์ จับมาจับมาหมุนไมค์ หรือพูดโดยการใช้อุปกรณ์ โยนเปลือกกล้วยมั่งมาม่าบ้าง เครื่องตรวจโรคบ้าง มันก็อยู่ที่ความรู้สึกว่า ก้าวร้าวรุนแรงหยาบคายหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แค่คำนี้ครับก็มีปัญหาแล้ว แต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั้น มันอยู่ที่ว่าความจริงคืออะไร เพราะก่อนหน้านี้พยายามอธิบายว่าเนื้อหาบิดเบือน โฆษกคสช.มาใครก็มาเนี่ยนะครับบอกว่าบิดเบือนบิดเบือนเรื่องอะไร ก็จัดรายการโทรทัศน์นะครับบอกว่าบิดเบือนเรื่องอะไรผมอธิบายว่าบิดเบือน เรื่องอะไรความจริงคืออะไร เพราะข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับเนื้อหาสาระหลักที่เป็นหัวใจหลักการประชาธิปไตยเนี่ย คนที่ต้องการเนี่ยนะครับ ให้ร่างรัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตยและอธิบายว่าเป็นประชาธิปไตยนั่นแหละไอ้พวกนี้แหละคือพวกบิดเบือน แล้วใครล่ะครับ ก็ต้องไปถามตั้งแต่นายมีชัยลงมาเนี่ย ว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้นเนี่ย ถ้ามานั่งซักกันนั้นเนี่ย พูดคนเดียวเนี่ยพูดได้ พูดแล้วก็ดูดีว่ามันเป็นประชาธิปไตยทั้งที่เนื้อหาหัวใจนั้นจิตวิญญาณแนวทางทั้งหมดไม่ใช่ประชาธิปไตยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วยจำกัดความหน่อยว่าคำว่าปลุกระดมก้าวร้าว หยาบคายลักษณะรุนแรง คือถ้าพลเอกประยุทธ์พูดแล้วไม่รุนแรงเนี่ย ผมว่ามันไม่กดดันคนอื่นเลยนะ สบายมาก เอาแบบไหน ความรุนแรงความก้าวร้าว คือต้องกำหนดมาตรฐานไว้เหมือนกันว่า ประมาณไหนคือความรุนแรงก้าวร้าว เรื่องเนื้อหาสาระครับพวกผมรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่จนถึงทุกวันนี้อ่านกฎหมายไม่เข้าใจ เพราะรู้ไงครับจึงจับได้ไล่ทันไง แต่พอจับได้ไล่ทันแทนที่ว่าจะว่าตัวเองว่าบิดเบือน ก็มาชี้หน้าว่าคนอื่นเขาบิดเบือน แต่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ ผมนี่ลุ้นอยากให้มีประชามติ สังหรณ์ยังไงก็ไม่รู้ คิ้วมันกระตุกกระตุกอยู่นะ มีความรู้สึกว่าไม่ได้ทำประชามติยังไงยังไม่รู้แต่ไม่มีเหตุผลครับ มีคนมาแย่งอีกแล้ว ขอภาวนาความรู้สึกสังหรณ์ผมไม่เป็นจริงทีเถอะ พบกับมองไกลต่อในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ